ตอนนี้ซอสของเรากำลังเดือดบุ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 ดจ้ะทุกคน ใส่อะไรอีกคะ ใบ What is this?
Perejil.
เบราฮีนค่ะ เป็นสมุนไพร
Perejil.
ของคนสเปนจะขาดไม่ได้เลยค่ะ เขาจะใส่แบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปในน้ำซุปนะคะ เบราฮีน ใบเบรา ฮี
Vamos a echar un poquito más de sal de líquido.
น เป็น เหมือนเป็นซอสนะคะ อันนี้น้ำสต๊อกนะคะทุกคน น้ำสต๊อกหัวปลาหัวกุ้ง
Vale.
ได้ที่แล้ว
Ahora ponemos
ได้ที่แล้วก็เอา
salmón,
แซลมอนกุ้งของเราลงไป
prawns.
แล้วก็ จิ้มกินกับขนมปังอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน